วันนี้ผมจะมาสอนแม่ทำไข่เค็มจากไม่ใช้น้ำเกลือนะครับก่อนอื่นล้างไข่ก่อน ที่สองนะครับ เช็ดไข่ให้สะอาด ขั้นตอนที่3นะครับ เทน้ำส้มสายชูลงไปนะ
โอ้ยเอาเบียร์ป้อง
ขั้นตอนที่3นะครับ ต้องไปเอาเกลือมาน้ำส้มสายชูกับ ไข่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เช็ดก่อนนะครับ
แช่น้ำส้มสายชูกี่นาที
เนี่ยทำอะไร เช็ดหมดแล้วนะครับ เอามาล้าง
อะไรที่เป็นอัน
นี่
สองอัน สอง เอาไป เขาเรียก ไอ้ทุกปัน
ไปนะครับ เอาไข่ลงไป แล้วก็ปิดนะ ปิดฝาให้แน่น ก็ค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย